สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านคุณแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยองดำเนินรายการโดยอั๋นอำเภอแกลง เรามาศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์และงานศิลปะผ่านวัตถุมงคลร่วมกัน สนับสนุนรายการโดยร้านป้ายพิสิทธิ์ดีไซน์แอนด์ปริ้นท์เราให้บริการงานป้ายเราคือมืออาชีพในงานป้าย ตั้งอยู่เลขที่ 154/3 ถนนพรงช้างเผือก ตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ช่องทางการติดต่อดังที่นำเสนอในสไลด์นี้ครับ หรือโทรศัพท์ 081 001 6566 คลิปนี้เป็นคลิปที่ 850 ขอนำเสนอพระผงสี่เหลี่ยม หลวงปู่บุญ วัดบ้านนา ระยอง จากภาพที่ท่านเห็นครับเป็นลักษณะด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุมงคลชิ้นนี้ เราไปดูรายละเอียดกันครับ จากภาพด้านหน้าครับเป็นรูปครึ่งองค์หลวงปู่บุญ พลิกไปด้านหลังวัตถุมงคลครับ มีข้อความมียันนะฮะแล้วระบุข้อความเลข 96 วัดบ้านนาอำเภอแกลง ระยอง ที่มาของข้อมูลนี้ครับจากหนังสือ 100 วัตถุมงคล พระเครื่องเมืองไทย สามารถติดตามรายการวัตถุมงคล พระเครื่องเรื่องใกล้ตัวได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ